สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ การที่เราจะใช้ Lightning ง่ายๆเนี้ยว่าหลายคนอาจจะได้อ่านบทความที่อาร์มทำไปแล้วเนาะว่าที่จะเติม Lightning ด้วย Fixfloat แลกเขาเรียกซื้อเหรียญ altcoin ต่างๆแล้วไปเปลี่ยนที่ Fixfloat ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ altcoin อื่นหรือว่า stablecoin ไปเปลี่ยน Fixfloat เป็น Lightning เพื่อที่จะเอา Lightning ไปใช้จ่าย หรือไป donate ให้กับบทความใน Right Shift วันนี้ผมเห็นว่าทาง Binance เปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาใหม่ คือถอนด้วย Lightning วันนี้เดี๋ยวอาร์มพาไปดูกันว่าใช้งานยังไง ใช้งานยากไหม สะดวกแค่ไหนอะไรเงี้ย ก็ก่อนอื่นเนาะผมได้ feedback มาจากงาน BTC 2023 อ่ะ Thailand งาน Bitcoin Thailand Conference ของเราอ่ะ ก็หลายคนยังเพิ่งเคยใช้ Lightning ครั้งแรก แล้วก็ได้คุยกับหลายคนบางทีคือเขาก็ไม่รู้วิธีการใช้ Lightning ซะด้วยซ้ำแล้วก็การเติม sat เติมยังไงวิธีไหนที่ง่ายที่สุด บางทีคือจะได้ feedback ตรงนี้กลับมาว่าวิธีไหนที่เติม sat ได้ง่ายบ้าง แล้วมีวิดีโอสอนไหมว่าเราควรทำอย่างไร ใน Fixfloat เดี๋ยวผมทำตามที่หลัง เดี๋ยววันนี้เอา Binance ก่อนเนาะนี่ง่ายๆเลย เพราะผมได้ลองกับตัวแล้ว เอ้ย มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะเติม Binance ก่อนที่เราจะเติม sat อย่างแรกที่เราควรมีก็คือ wallet ที่เป็น Lightning wallet ที่เป็น Lightning คือเริ่มต้นง่ายๆ ผมแนะนำตัว Wallet of Satoshi ตัวนี้เราแค่โหลดแอปพลิเคชันมันขึ้นมา Register ด้วยอีเมลด้วยนะครับ เผื่อกรณีที่โทรศัพท์คุณมีปัญหาหรือแบบสูญหายอะไรเงี้ย เราสามารถต่อจากเครื่องอื่นได้อะไรเงี้ย เพื่อที่จะดึง sat ตัวนั้นออกมาแล้วย้าย wallet หรือไม่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือ Bing Bing จะเป็นของ Bitcoin Beach Wallet ที่เขา rebrand เปลี่ยนชื่อใหม่นะ หรือร้านค้าร้านไหนที่สนใจจะอยาก adopt Bitcoin อยาก adopt Lightning ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัว WonPay เนาะ มันเป็นที่ผมแนะนำตอนเนี้ยมันจะเป็น Custodial Wallet เกือบทั้งหมดเลย มันง่ายกับ User ใหม่ที่จะใช้งานตัว WonPay เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันสามารถสร้างออเดอร์สินค้าไว้ได้ สามารถสร้างเป็นสกุลเงิน fiat local ที่แต่ละประเทศอ่ะได้ครับ แล้วก็เวลากดที่สินค้านั้นอ่ะ มันก็โชว์เป็นเงิน fiat ด้วย แล้วก็มันจะ convert เป็นตัว sat โดยอัตโนมัติ real time ครับ โอเค งั้นเรามาดูที่หน้าจอผมกันดีกว่าครับ ผมเข้ามา Binance แล้ววิธีเติม sat ง่ายๆครับ แล้วก็นี่เลย เลือก Fiat and Spot ครับ ก็เลือก BTC กด Withdraw ครับ Address อันนี้เราก็เลือก Network ครับ เราจะเห็นว่านี่ครับ มันจะมี Lightning Network เราก็เลือก Lightning Network ไป Invoice อันนี้เราก็ดูว่าเรามีกี่ sat เนาะ แล้วเราอยากได้กี่ sat ผมสร้าง Invoice 10,000 sat แล้ว แล้วผมจะ Copy Invoice แล้วก็มาใส่ในนี้ อันนี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ผมวาง Invoice ไปเดี๋ยวกด Withdraw เลย แล้วมันก็จะขึ้นรายละเอียดให้เรา อ๋อ ตรงนี้อย่าลืมคำนวณค่าฟรีด้วยนะครับ อันนี้ถ้าใครเข้าฟังเวิร์กช็อปจะรู้ว่าผมใช้ YubiKey ผมจะเน้นย้ำเสมอว่าถ้าคุณอยากได้ความปลอดภัยในไซเบอร์ ก็มี YubiKey ไว้ดีครับ นี่ตัวนี้ง่ายๆเลย เพราะผมตั้งตัว Withdraw ใน Binance ไว้ว่าถ้าในการโอนออกทุกครั้งอ่ะ ต้องใส่ YubiKey ทุกครั้ง เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นให้เราแตะ พอเราแตะปุ๊บ ไปแล้ว มาแล้วครับ ไวมากเลย สะดวกไหม ลองไปใช้งานกันนะครับ ใครที่อยากรู้วิธีการเอา Lightning โอนกับ On-Chain อ่ะ มันมีหลายวิธีมากเลย เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมทำวิดีโออธิบายตามมาแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย